สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของวันที่ 5 นะคะ แต่แอดขอสรุปของวันที่ 4 ให้ก่อนนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็ใครนี่ก็จับในตารางได้เลยค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนในตารางได้นะคะ ใช้ได้ทั้งของวันเก่าและวันใหม่เนาะ สมมุติว่าพรุ่งนี้มันเดินสูตรนี้ก็มาเอาสูตรนี้ไปเล่นได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีแนวทางนะคะ คนที่ยังไม่มีแนวทาง 3 ตัวมาหาหยิบจับในตารางได้เลยนะคะ เมื่อคืนนี้ ก็ตามนี้เลยนะคะ59 59 2 32 กระดานเนาะ3ตัวแตก5กระดานเองค่ะ3ตัวช่วงนี้แอดไม่ได้จับ3ตัวเยอะเลยนะคะ แตกอยู่ไม่กี่กระดานเนาะ สงสัยช่วงนี้หลงทิศค่ะหลงทิศหลงทาง มีส่วนมากจะผิดหลักร้อยค่ะหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยค่ะหลักร้อยเป็นส่วนมากจะผิด1ตำแหน่งนะคะสำหรับ3ตัว ดาวปลุกก็เข้าไปตัวเจาะ5ไม่มาจริงๆด้วยนะคะมา609มา609ตามสูตรนะคะ ใครได้ตัวเจาะไปแอดก็ดีใจด้วยนะคะดาวีก็ขออภัยค่ะดาวีหลุดกระจุยเลยนะคะแต่ก็เข้าไปที่9เนาะใครที่วิ่งลูดแอดไม่เจาะให้แล้วนะคะถ้าใครจะตามเผื่อมีคนตามค่ะแอดก็ลงให้นะคะ เดี๋ยวรอแน่ใจก่อนนะคะเดี๋ยวจะเจาะให้สำหรับดาวีนะคะ <laughs> ช่วงนี้ดวงพักร้อนค่ะช่วงนี้ดวงพักร้อน ตามนี้นะคะตารางเราใครจับตารางเก่งก็ลองหยิบจับดูได้นะคะหยิบจับดูได้ มาดูเล่นทั้งวันของวันที่5เลยนะคะวันที่5เลย ตัวนี้แอดก็จะเอาจากตรงนี้นะคะลงมากลับให้นะคะลงมากลับให้ เอาลงมาห้อยให้นะคะเผื่อมันมา89อย่างนี้มา08มา09เนาะ ขอให้หมานขอให้ปังนะคะขอให้หมานขอให้ปัง ช่วงนี้แอดจับ3ตัวไม่ค่อยได้เลยค่ะช่วงนี้นะคะลายตาเลขเยอะไปหน่อย มาดูนะคะเล่นทั้งวันของวันที่5นะคะเล่นทั้งวันของวันที่5วิ่งลูดให้ไปที่089นะคะจับคู่ให้ไปที่83 84 85 93 63 94 64นะคะ95 65 03 04 05นะคะ03 04 05นี่ก็จะเป็น09 06นะคะกับหัว ทด1ขึ้นไปนะคะเป็น 9161 นะคะถ้าได้มาแล้วมันจะชอบมาด้วยกันนะคะสำหรับตระกูลนี้นะคะตระกูลเลขพวกนี้8689นะคะแล้วก็80แอดก็ให้81ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลามันมามันจะชอบมาแบบ081อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้อยเลขไปด้วยนะคะแอดก็ให้ห้อยเลขไปด้วยอันนี้เป็นแนวทางเล่นทั้งวันนะคะสามารถเอาไปเล่นได้หมดลองหยิบจับในตารางไปเล่น3ตัวดูค่ะใครที่ยังไม่มีสูตรไม่มีแนวทางนะคะ ใครที่มาที่ปังดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยอันนี้เป็นสูตรเล่นทั้งวันของเรานะคะเป็นสูตรเล่นทั้งวันสามารถใช้ได้เล่นหมดได้เลยค่ะอยู่ที่ช่วงของมันจะเข้าหรือเปล่านะคะลองเอาไปหยิบจับดูถ้าชุดนี้ไม่เข้าก็ลองไปเอาชุดของวันที่4นะคะ วันที่4ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะของวันที่4มาเนาะหวยเรามันชอบตามตูดนะคะ ตามตูดเกือบทุกสูตรเลยค่ะ ทำไมสูตรไม่ตรงปกเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะทุกคน ดาววีเมื่อคืนออก0 490เนาะ490แล้วก็ รู้แต่ตายค่ะ53ใครที่ไปตัววิ่งลูดก็คงมานะคะแต่แอดไม่ได้ไปตัววิ่งลูดเนาะไม่ค่อยได้ลูดค่ะช่วงนี้เจาะเอานะคะ เจาะเอาก็ตายยับเลยค่ะโอ้ ช่วงนี้เจาะไม่แม่นค่ะเจาะตายหมดเลยสูตรตามตูดหมดเลยนะคะ โอ้ถ้าไปลูดก็หมานแล้วป่านนี้เนาะเราเนาะ คิดเยอะไปหน่อยค่ะคิดเยอะไปหน่อย เล่นแบบลูดแบบชิวๆไปเลยเนาะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ตัวเจาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะแล้วแต่ ถ้าใครจะตัดเล่นในตารางนะคะเล่นในตารางจะเป็น37 39อย่างเงี้ยค่ะตัดเล่น37 39 57 59นะคะ57 59ตัวข้ามฟากจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็0383นะคะนี่03 0383 0585นะคะแล้วตัวข้ามฟากจะเป็น0787นะคะ0989นี่ค่ะ ทั้งหมดมันจะมี12ชุดนะคะสำหรับ ตารางค่ะสำหรับตาราง ตัวตารางที่เด่นนะคะ37 39นี่จะเป็นคู่หลัก37 39 57 59เนี่ยนะคะใครที่อยากเอาในตารางไปเล่นนะคะแบบไม่เอาตัวเจาะอย่างนี้นะคะ แล้วก็มา0383 0585แล้วก็ตัวข้ามฟากก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเวลาเล่นในตารางก็จะเป็น07 87 0989นะคะบางทีสูตรตรงนี้ไม่เดินเลยนะคะเหมือนฮานอยแต่ว่าในตารางแตกยับเลยค่ะ บางวันก็สูตรตรงนี้เข้านะคะ แต่ว่าในตารางก็ไม่ค่อยหมานค่ะ มันไม่ค่อย balance กันเนาะ ในตารางนี่จะเอาไว้จับ3ตัวค่ะ เอาไว้จับ3ตัวแล้วก็มีตัวนอกกรอบออกมาด้วยนะคะ ตัวนอกกรอบ48 48 48อะไรที่มาบ่อยช่วงนี้นะคะ แอดให้48เนาะ อยากแตก3ตัวดาววีจังเลยค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ไม่แตกนะดาววี409ไม่แน่นะคะ ไม่แน่อาจจะมาตัวเจาะทางนี้ก็ได้เนาะเห็นนางออกทุกวันเลยค่ะ ตัวเจาะตรงนี้นะคะสำหรับดาวีเมื่อคืนนี้ก็เข้านะคะ เมื่อคืนก็ไปเข้านู่นแหละ90ตรงตัวเจาะ เราก็ดับแนวค่ะ มันจะมาตัวเดิมหรือเปล่าคะทุกคนหวยวนจังเลยค่ะหวยเสาร์อาทิตย์หวยวนมา90เหมือนเดิมบ่ ออกเหมือนดาวปกนี่ค่ะ910เนาะ เจาะไม่เข้ามาโอ้หลายวันแล้วนะทุกคนเจาะดาววีไม่เข้ามา เจาะบนเจาะสูตรหนึ่งไปสูตรหนึ่งค่ะ เจาะไม่แม่นเลย อ้าวฝนตกแล้ว เอาไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็พิจารณากันดูนะคะผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะคะผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยขอให้เฮงขอให้หมานขอให้ปังนะคะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ